สวัสดีครับคํมปลอยร้อยเรื่องมวยไทยเอพิโซดที่352คลิปนี้พบกับมังกรปากน้ำโปแเตงหนึ่งสิเจสายรุงปะทะกกับคอรีเบนดอนนักทกเชาวอังกฤษเผื่อบอยเซเวลาหาความรำ่ำคัญครับผมคําปลอยไฟไปจมไปแบบภาษาไทยอีสานพร้อมสาระและไรสาระเชิญสลาลานี่คือไฟที่เจอกับ เบนโตก่อนที่จะมาเจอกับเบลดอนมาชมคู่นี้พอเรียกน้ำย่อยถ้าอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูที่ EP 326กันนะครับ yeah, <sure. S 2> กรรมาการก็เรียกนักมวยทั้งคู่อ้าวสับมือชก <Verse S 1> อย่างนี้ก็สวยดี oh. ยกแรก <Our> แหกหมานครับไปแล้วครับท่านเยาะเาะเข้าไป สูงตามขนาด11เอซนอ่ะสูงกว่า11เซนไม่ธรรมดานะ11เซนสูงมาก1ืรเะเป็นยังไงก็เตะคืนสิขยับเข้าหาขยับเข้าหาท่านผู้ชมน่านไม่ยีละเออไม่ยีละสูงยาวเข้าดีดูสิโอ้โหตัวสูงมากเลยครับเอ้โดนเนาะตรงไหนโอ้ อ่าไฟเราอยู่ไฟดำกางเกงดำอ้ายขวาซ้ายขตาแล้วาดไปทันครับพี่น้องเตะตาพีว่ายังไงเอาอัดเข้ามุมมียกสองไหมอยากรัพิิตา อย่ากระพริบตาครับพี่น้องอย่าพึ่งคลองน้ำอย่าอย่าไปไหนท้องหน้าบนบนขยับโอ้กันไม่อยู่กรรมการดูหน่อยดูหน่อยกรรมการสับมือชกเยกะก็ต่อยแคนเล็กเกอร์อืมเอาเอามุมนีอะเอาเข้ามุมเข้ามุมไหนโอ้พระเจ้าโอ้ตายแล้วตาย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 ว้าวไม่ไหวไม่ไหวยังนับอีกนะครับไป ให้โอกาสขนาดนั้นเลยเหรอยืนด well, we ูผลงานของตัวเองก็เรียบร้อยโรงเรียนเปงหนึ่งจิตเจสายลุงไปครับแม่ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์2566ในรายการไทยไฟหลวงพ่อรวยที่สระบุรีรรรไทยแลนด์อีกเช้นเคยครับมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัติและสถิติของนักมวยคอรีเบลดอนนักทกบชาวอังกฤษอายุ27ปีน้ำหนัก75กิโลกรัมสูง186ทกมา39ครั้งชนะ26แพ้11เสมอ ส่วนเต็งหนึ่งของเราก็ไม่ใช่ย่อยมังกรปากน้ำโพอายุ30ปีน้ำหนัก76กิโลกรัมก็แสดงว่าน้ำหนักมากกว่าเบลดอน1กิโลกรัมสูง180เซนติเมตรทกมา111ครั้งชนะ93แพ้14เสมอ4เท่งหนึ่งเป็นขาวนาครสวรรค์เมือง4ี่แคว แห่มังกรพักค่อนบึงบรเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพลืมไปวัดิภาคอีสานพนะนท่าอีสานพน่นเก็บกุกลินเหมือดสะพพอ่าเป็นกันไดบ้างนี่เตียงหนึ่งกับวัยคู่กับบทท่านแล้วพมสีนาทายืนว่าสันเถาะพไปคอดสี่ทิศพวกเนี้ ก็มีประวัติอยู่ดิเห็นว่าเป็นเตียงหนึ่งก็ได้เนาะซื่อจริงกับเอกพันธ์สมบูรณ์ทััว่าสั้นฉายาเพิ่นกับมังกรปากนำโพผู้แล้วเอ้าอาจารย์ผู้กิตพร่ำประยุนเอาเอ้ามักกรห้ำกันยังไงเฮ้ยถามว่าไงนี่ไปแต่เขาเอาใส้นกิ่งในไมอยู่ว่ายสั้นมาเอ้ยบ่แม่นใส่กระจับมาอยู่เป็นกังไดบ้านี้พี่เลี้ยง ท,ทงไปไปองคาฐานมาลองปองเปงปองแนยงปองแนยงมาล wow. wow. ิ้งกินกองสารนอกองแกงมา้องมาแนงมับนั่นเ้ยเป่าหัวตัวมันอันนี้ก็ว่าท่านแล้วถึงบักคู่บาอาจารย์สันตัวมิดามันดาคู่อาจารย์ผู้บ้ากุ้มมาเรียม ยก,กรแรกแหกม้านเป็นกระดิกยากกับพิบตาได้ครับพ่อแม่พี่น้องยกสองว่ามีครับมียกเดียวขอลอยก,กรแรกแหกม้านเก่งหนึ่งของห้องเกงดับมวยการก็เอาเข้าไปการภูเก็ตนับสันตัวกีกกว่กล้วยกี่กล้วยขึ้นเฮ้ไหวบ่ไหวบ่สันวะการสิไหวสันตัวอ๋อก เอาอีกเดียนึงโอ้ยไปเท่าลิกกกหูเฮ้ยนับอีกแล้วห้ามล่มนะบันอีกซ้องเทื่อนเราหัวดาโอ้ยเพลิดประจําจะนำขึ้นบ้ายยังเร็วกันดึกวัาสิบบนลุกแล้วหฮ้อสูอ้นับนับมดใล้ระบบอีกลืมสูปะอ้อนสูปไปเอยถีบด้สิซี้อ้อลุกขึ้นลุกขึ้นให้โอกาส ซ้อมมาโดนหวายคู่โดนคนนี่เอาโอ้โอค้คกรรมการโอ้เสียงมากเรื่อกรรมการเนี่ยเอออาจารย์เซมาทิปคิลี่เคยโดนเต่งหนึ่งเจอลูกหลงก็ไปเก้าเข็มหมดแล้วเ,เกือบไปซะทำไมน,นี่โอ้ยเนาะเอาขอตรวขอไผ่กันยิงหนึ่งอะ อายุ30มสิบปีนะครับแมี่บอกสามสบเนี่ยเพราะว่าปีที่เรายี่สิบเก้าที่จำได้อยู่เท่านี้กังยี่สิบเจ็ดเองแกอ่อนก็การสามปีเตียงมึงเขายั่งโอ้โหบังหนวดเข้าดุหละเอ๋อสโลโมชั่นให้เบิังกัหน่อยโอ้ยขนาดติดกาดนี่ครับพ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อติดกาดขนาดไหนเนี่ยคุณน่ะโอ้ยสับตบบังหูอย่าคล้องเหล่าโอ้คันพ่อติดกาดไอ้ไฟเมียนับถึงลอยก็สิบลูลุกแล้ว อันนี oh ้คือีมันหนักที่สองวันนี้ปังงว้าจายจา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 อันหยะลงเอาไหมเอาไหมสโลโมชันปั๊บเข้าไปเนี่ยเอ้กาดกับว่ากาดเทวีโดนมือก่อนเข่าหัวกักไปแล้วอันนี้คือที่แมนอันที่สามมาพูดอ่ะกระโดดเตะสองขาไปแล้วกรรมการยาได้โว้ยกรรมการเสียวมากจ้าจ้าจ้า ฮาเทียนนักมวยหลบมืยกรรมการหลบพระท่านแล้วโน่นนะโอ้ปลายเท่าอืมเจอเล็บคบเขาคกหูงโอ้ยพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วก็ยังว่าไปไปดิการชกอือันนี้โค่รหนาดุพรวาทิน uhm ท่านประธานไงไช้ไฟของเฮาเป็นกระมานั่งเคียอยู่ตลอดระวันเท่าไหร่ฟังที่ Amazing It's a Thai fight we've just like experienced. Uh, Let's get confirmation. I it, I oh, thank you. There he is. We'll see you again on the next, <inaudible> next episode of Thai Fight oh, in two weeks' time. You'll see you that, I've been <inaudible> <throat> Aaron Surisongwan. And I'm Tygred Amblin, also known as Kevin. And we'll see you next time at Thai Fight. Thank you for joining us. Bye for now. คุณจะคำปล่อยอรอยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยๆเฮงเฮงแบบไร้กีดจำกัดสวัสดีครับ